เป็นเคสที่ท้าทายมาก คือให้เราแบบว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้น้องทอดเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนก็คือแบบ สุดยอดแหละ ตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่า น้องเขาอ่ะเป็นคนแบบ เล่นแรงกับยายเนาะ เวลาหนูไปเยี่ยมบ้านเงี้ยค่ะ ก็จะมีตียายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราอะเริ่มต้นจากที่ว่าเข้าไปแล้วก็นำปัญหาในส่วนเนี้ยเข้ามาประชุม เราจะทำยังไงดีให้น้องเขาเปลี่ยนตัวเองได้ เราจะทำยังไงให้เราแบบว่า ให้น้องเขาอ่ะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ให้มันเป็นเด็กปกติที่ไม่ได้เล่นรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ยคือถ้าเราจะไปเปลี่ยนเด็กอ่ะมันเปลี่ยนยังเปลี่ยนไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนเริ่มจากผู้ปกครองเด็กก่อนเนี่ยค่ะ ก็เลยปรึกษากันแล้วก็ช่วยกัน ตอนแรกเนี่ยค่ะ หนูอ่ะเข้ากับแม่ก่อน เข้าทางแม่เลย เพราะว่าวันที่เราไปลงพื้นที่ครั้งแรกเนี่ย หนูเจอแม่ก่อน แล้วก็บอกให้พี่หนึ่งฟังว่า น้องท้อน่ะเขาพูดแรงไปนะ เล่นแรงไป แต่ว่าส่วนตัวแม่เขาอยากให้ลูกเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าอยากให้พี่หนึ่งลองเปลี่ยนจากการที่พูดคำหยาบเป็นแบบคิง เป็นลูก เป็นทอส หรือเรียกชื่อน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ ก้าวร้าวนิดนึง แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะค่ะพวกพี่ๆเขามาก็ มีการสอน มีบอกมั่งอย่าอะไรไม่ดีก็อย่าทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาทำกิจกรรม ทอดก็ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ได้เรียนรู้เยอะแยะค่ะเรียนรู้มากขึ้นเก่า เขาจะเอาแบบ เลโก้เอาตัวแบบภาษาอังกฤษอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะมาสอนน้องนะขอบคุณที่มีโครงการนี้ขึ้นค่ะ ขอบคุณเยอะๆค่ะ
ส่วนมากพี่อ้อยกับพี่ชะอ้อนเขาจะเข้าทางยาย ก็คือบอกยายก่อน
มาแนะนำมาให้คำปรึกษากับยายแอร์เพราะว่าตอนที่เอาน้องทอดไปเข้าคอร์สที่เพื่อนช่วยเพื่อนที่อบต.ออนกลางนะคะเขามาแนะนำให้กับยาย ว่าเด็กอ่ะมันต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาเนาะเพราะเราจะพูดคำรุนแรงกับเด็กไม่ได้เพราะว่าเด็กเนี่ยมันจะต่อต้านเราถ้าเราพูดแรงเนาะใช้คำที่ว่าพูดเพราะๆพูดจาที่อ่อนหวานให้คำแนะนำกับเด็กแบบนี้ค่ะ
ก็ดีใจอะเจ้าที่มีส่วน ที่ว่าได้มาช่วยอย่างพ่องนี่เนี่ยเวลาเฮาอู้อย่างมันแรงๆ มันก็แรงกลับเฮาเนี่ย เฮาด่ามันมันก็ด่ากลับเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ต้องอู้ดีๆกับมัน อู้ก็ทอดดีๆ ต้องครับครับลูกลาแม่เนาะ โตเอา อันได้มากอดมาหอมยายต้องอู้ทอดอย่างอี้ทุกวันทุกวัน ยายห้ามอู้ทอดบดี ก็ขอขอบคุณนักๆอะเจ้า ที่ได้มาช่วยเหลือ
พฤติกรรมของแกของน้องทอดก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นเด็กที่น่ารัก เจอหน้าก็ยกมือไหว้สวัสดีครับ แล้วก็ยายแอก็เข้าใจว่าอ๋อ การที่เราพูดกับเด็กแนะนำกับเด็กแบบนี้คือมันจะเป็นผลกับเด็กนะคะค่ะเปลี่ยนทั้งทอดทั้งยายนะคะแล้วก็ เราก็ดีใจเนาะที่เห็นเด็กดีขึ้นแล้วก็ยายก็พูดเพราะกับเด็กนะคะ
น้องน่ารักมากถึงไม่ใช่หนูก็คือทุกคนดูออกหมดเลยค่ะก็คือน้องแตกต่างจากเดิมแต่น้องเขาเปลี่ยนได้แล้วก็ดีใจอะค่ะพี่ ก็ภูมิใจมากที่ได้เข้าโครงการนี้อะค่ะที่มาเปลี่ยนเด็กให้เป็นอีกคนหนึ่งได้ก็เปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ น้องผักหวานนะคะก็ตอนแรกเนี่ยเราเข้าไปก็คือยังไม่เจอแม่จะเจอแต่ยายค่ะแล้วก็น้องผักหวานเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียนหนังสือเก่งอ่านออกเขียนได้ทำการบ้านเองทุกอย่างแต่ว่าน้องผักหวานเนี่ยเขาจะดูนิ่งๆไม่ค่อยพูด
โครงการน่ะ มาช่วยเรา ทำให้เราไม่เครียดเรา ยิ่งเราคิดว่า ทำกิจกรรมกับลูกสาวเราก็มีความสุข เหมือนอยู่เปล่าๆเราก็ไม่มีความสุขเราก็เครียดเปล่าๆเปลี่ยนแปลง เหมือน เรามีความสุขได้ทำกิจกรรมกับลูกกับคนอื่นไม่ว่า ใช้อะไร ไม่ว่าไปหมด ทิ้งขยะล้างจานก็ไป แม่หมูกินยานะถ้าไม่กินก็จะชักอย่างเงี้ยแกจะทำให้ทุกอย่าง
ช่วยแม่หมูตัดยา ตัดยากาหมี
พี่เมย์เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมหลังๆมาก็เห็นว่าแกอยู่กับลูกไปไหนก็แกก็พาลูกไปด้วย